วันนี้ผมได้ไปท่องเที่ยวกับโครงการส่งเสริมกิจกรรมการท่องเที่ยว เชิงอนุรักษ์วัฒนธรรม ประจำปีพุทธศักราช 2567 กับเทศบาลนครนนทบุรี โดยการล่องเรือด่วนเจ้าพระยา ท่องเที่ยววัดและโบราณสถานต่างๆ ถึง 11 จุดด้วยกัน ซึ่งการท่องเที่ยวไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆ แต่ขอให้มาลงทะเบียนภายในเวลา 6 โมงถึง 10 โมงเช้าเท่านั้น สำหรับปีนี้จะจัดอีก 2 วันก็คือวันที่ 25 กุมภาพันธ์ และวันที่ 3 มีนาคมนี้ ผมเดินทางไปยังท่าน้ำนนท์เป็นจุดลงทะเบียน เมื่อลงทะเบียนแล้วก็มานั่งรอเพื่อเข้าสักการะศาลเจ้าแม่ทับทิม และชมนิทรรศการในศูนย์เรียนรู้ประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม และภูมิปัญญาท้องถิ่น จะมีเด็กนักเรียนมาเป็นมัคคุเทศก์และเล่นดนตรีไทยให้รับฟังอีกด้วยครับ จากนั้นเราจะนั่งเรือไปยังศาลหลักเมืองเดิมที่มีอายุมาหลายร้อยปี แต่เดิมเป็นศาลาไม้ทรงไทย ต่อมามีการบูรณะเป็นอาคารก่ออิฐถือปูนให้แข็งแรงขึ้น ภายในศาลประดิษฐานองค์เจ้าพ่อหลักเมือง พระเสื้อเมือง พระทรงเมือง เจ้าแม่ทับทิม และเจ้าพ่อแสงมณี จากนั้นนั่งเรือเข้าไปยังคลองอ้อมนนท์ได้เห็นวิถีชีวิตตลอดริมคลอง จุดหมายแรกของคลองอ้อมนนท์ก็คือวัดตโนด วัดแห่งนี้มีอายุมาเกือบ 200 ปี เราได้เข้าไปสักการะองค์พระประธาน และสักการะองค์พระศรีวลีหน้าวิหารเพื่อความเป็นสิริมงคล ถัดจากวัดตโนด นั่งเรือต่อไปยังวัดบางระหง เป็นวัดเก่าแก่มาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 3 มีความงดงามของโบราณสถานนั่นก็คือโบสถ์หลังเก่า ที่ภายในเขียนภาพจิตรกรรมไว้สวยงามยิ่งนัก ด้านหน้าโบสถ์มีรูปหล่อหลวงปู่เหรียญถาวโร อดีตเจ้าอาวาสพระเกจิชื่อดังในอดีต หลังจากนั้นได้นั่งเรือวกกลับออกสู่แม่น้ำเจ้าพระยาไปยังวัดไซมาใต้ เป็นวัดเก่าแก่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาอีกวัดหนึ่ง ผมได้เข้าไปยังวิหารหลวงพ่อใหญ่ เพื่อกราบสักการะพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ ก็คือหลวงพ่อใหญ่ที่อยู่คู่วัดมายาวนาน เมื่อมาถึงวัดนี้ก็รู้สึกหิว จึงจัดขนมเบื้องมาทานด้วยครับ จากนั้นนั่งเรือต่อไปยังวัดแคนอก เป็นวัดเก่าแก่ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 3 เข้าไปสักการะพระประธานในอุโบสถ และเดินออกไปชมหอพระไตรปิฎกโบราณที่มีความสวยงามเป็นเอกลักษณ์อย่างยิ่ง การเดินทางไปแต่ละจุดไม่ต้องกังวลเรื่องอาหารและเครื่องดื่มนะครับ เพราะมีร้านอาหารให้บริการ มีทั้งร้านที่บริการให้ฟรี และร้านชาวบ้านที่นำสินค้ามาจำหน่าย เป็นรายได้ในท้องถิ่น จากวัดแคนอกล่องเรือต่อไปยังวัดตำหนักใต้ วัดแห่งนี้ตามประวัติว่าเป็นสถานที่ประทับของพระเจ้าตาก เมื่อครั้งเสด็จมารับพระแก้วมรกตอัญเชิญสู่กรุงธนบุรี โบราณสถานอันงดงามที่นี่ก็คือโบสถ์ภายในมีภาพจิตรกรรมฝาผนังอันงดงามอยู่โดยรอบและวิหารที่ประดิษฐานพระปางป่าเลไลและมีร่องรอยภาพจิตรกรรมฝาผนังเช่นกัน จากวัดตำหนักใต้ล่องเรือต่อไปยังพุทธสถานเชิงท่าหน้าโบสถ์เป็นโบราณสถานมาตั้งแต่สมัยอยุธยาในด้านความเชื่อคือการสักการะเจ้าพ่อเสือและเข้าสักการะภายในอุโบสถที่มีความงดงามยิ่งอีกแห่งหนึ่งในนนทบุรี จากพุทธสถานหน้าโบสถ์ล่องเรือต่อไปยังเกาะเกร็ดโดยผมลงที่วัดฉิมพลีเป็นวัดเก่าแก่มาตั้งแต่ต้นกรุงรัตนโกสินทร์และเข้ากราบสักการะองค์พระประธานในอุโบสถและผมก็เดินต่อไปบนถนนรอบเกาะเกร็ดไปยังวัดปรมัยยิกาวาสเพื่อสักการะองค์พระประธานและชมภาพจิตรกรรมฝาผนังที่เขียนขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 5 จากนั้นไปสักการะองค์เจดีย์ริมแม่น้ำเจ้าพระยาซึ่งมีลักษณะที่เอียงเพราะถูกน้ำเซาะในอดีตปัจจุบันได้ทำการบูรณะเสริมความแข็งแรงแต่ยังคงสภาพเอียงเป็นเอกลักษณ์บนเกาะเกร็ดจนถึงทุกวันนี้และสถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่จบทริปผมนั่งรอขึ้นเรือเพื่อกลับไปยังท่าน้ำนนท์เป็นทริปที่ใช้เวลาได้อย่างคุ้มค่าได้ท่องเที่ยวได้ทำบุญได้ทานอาหารอร่อยอย่าลืมแวะมาท่องเที่ยวกันนะครับ